สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง jamzillaaa กันอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้นะคะ แจมจะพาทุกคนมาเปิดถุงสุ่มสกุชชี่กันเลยนี่ ซึ่งแจมก็ไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าสกุชชี่หรือเปล่า มันเป็นแบบที่บีบๆแล้วมันจะเด้งดึงๆเนี่ย เหมือนเนี่ยคล้ายๆซาลาเปาอันเนี้ยบีบๆมันจะเด้งดึงๆเหมือน stress relief ปะเออ น่าจะประมาณนั้นเนาะ ก็แจมได้มาทั้งหมดนะคะ ทุกคน สิบถุง แจมได้มาในราคาทั้งหมดเนี่ย ให้ทุกคนเดานะคะ เท่าไหร่ อ่ะ ลองเดาดู ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ อ่า แจมได้มานะคะ ในราคาทั้งหมดเนี่ย สิบถุงนะ ทุกคนดู อ่ะ สิบถุง ในราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้น ยี่สิบ บาท ทุกคนสงสัยแจมซื้อจากไหน แจมซื้อมาจากสำเพ็งนะคะ ร้านกิฟซี่เขากำลังเซลล์ของอยู่ และแจมเห็นเขาว่าขายเป็นถุงใหญ่เลย ยี่สิบ อัน ในราคา เอ้ย เออ สิบ อันในราคา ยี่สิบ บาท แจมก็เออลองดูมันตกอันละสองบาทเองก็เลยลองซื้อมาทั้งถุงนะคะ มาลองเปิดกันทุกคนค่ะ ก็อาจจะหลุดธีมต้นไม้ไปบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะ เราหาอย่างอื่นทำบ้าง มาอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เราแจมก็จะมาลองเปิดให้ทุกคนดูเฉยๆ เอามาดูหลังซองกันก่อนดีกว่า อุ้ยมีน้องเยอะมากเลยนะ น้องดูเป็นอาหารใช่ไหม เออ น่ารักเนาะ เรามาลองกันที่ซองแรกกันเลยนะจ๊ะ บอกเลยแจมเป็นคนที่ชอบบีบอะไรพวกนี้มากนะ พวก stress relief อะ มันแบบบีบแล้วมันหายเครียดอะ เออ ดี มาที่ตัวแรก มาที่ตัวแรก อะไรอะ เบอร์เกอร์เหรอ แกน้องเป็นเบอร์เกอร์ว่ะ อุ๊ย อุ๊ย นุ่มมือด้วย นี่ดู อ้า น่ารักเนาะ น่ารักแหละ มา ส่งไปที่ตัวแรก เฮ้ย เขามีใบอะไรมาให้ด้วยวะ นี่ มาลองแกะกันดูดีกว่า สองบาทอะ ตัวละสองบาทนะทุกคน เปิดออกมาตัวไหนพังก็คือแบบไม่เป็นไร เข้าใจได้ อ่านไม่ออกอะ อะไรอะ ภาษาอะไรอะ ช่วยด้วย สเปนเหรอ หรืออะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออกทุกคน ปล่อยผ่านไปนะคะ เฮ้ย น้องนิ่มนะ ดูสิ นี่ได้น้องเบอร์เกอร์มาแล้วนะคะ หนึ่งอัน ซึ่งในเซ็ตเขาเนี่ยจะมี โอ้โห หลายตัวเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสิบห้าตัว นี่ข้างบนหายไปแล้ว มีสิบห้าตัวนะคะ เราได้น้องเบอร์เกอร์ตัวนี้มาจ้า ปาเดี๋ยวเราจะไปเปิดอีก เก้าซองที่เหลือกันนะคะ อุ้ยมีนี่ด้วย ดูก่อน ในซองเขาให้มาด้วยอะ คืออะไร ไม่รู้ คืออะไรไม่รู้ เขาให้มาในซองกับไอ้การ์ดนั่นมา เดี๋ยวเราจะมาเปิดอันที่สองกันต่อไปนะจ๊ะ เอาเบอร์เกอร์นั่งนี่ก่อนลูก เฮ้ย อันละสองบาทคุ้มนะ บอกเลยคุ้มนะ บีบสนุก ในกล้องเราก็ดูอ้วนเหมือนกันเนี่ย เปิดซองที่สองกันเลย อาจจะได้ซ้ำนะ เอาจริงแบบมีลางว่า เราไม่ค่อยมีลางกับพวกสุ่มอะไรพวกนี้เลยอะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> มันบีบสนุกมาก เป็นน้องฮอทดอกนะคะ นี่ อุ๊ย ไม่ซ้ำ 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 น่ารักนะ เราเป็นคนชอบบีบอะไรพวกนี้ โอ้ มีความสุข มา ไปดูกันดีกว่าในซองเขาให้อะไรเรามาอีกนะคะ เหมือนกันเลยอะ เป็นแผ่นๆนะ เราขอไม่เปิดแล้วกัน เพราะว่าเราอ่านไม่ออก ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไร ไปกันที่ซองที่สามกันอย่างรวดเร็วเลยค่ะทุกคน มาเย่ มานี้ดีกว่า อยู่กลางปะ ไม่เนาะ <laughs> วับ อุ้ย เปิดแล้วแอบเห็น หนึ่ง สอง ตัวอะไรอะ อ๋อ คัพเค้ก เฮ้ยแก ดูหน้าน้องดิ ว้า อุ้ย อันนี้บีบแล้วแบบไม่คืนทรงด้วยนะ อุ้ย สบาย บีบดีมากเลย อู้ ฟังเสียง น่าจะได้ยินนะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ปะเนี่ย เฮ้ย คือดี ไม่ซ้ำกันเลยสามตัวนี่ เราได้มาแล้วคือ ฮอทดอก คัพเค้กนะคะ แล้วก็เบอร์เกอร์ น่ารัก สองบาทคุ้มๆ เอาไปบีบเล่นๆขำๆ มา ไปต่อกันที่ซองที่สี่กันดีกว่า จริงๆอ่ะ เราอยากได้เนี่ย เราอยากได้น้องซูชิอ่ะ เห็นปะ เนี่ย น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ย ไม่ซูชิก็เค้กอันบนคือน่ารักมาก ตอนนี้เราได้นี่แล้ว นี่ แล้วนี่ เฮ้ย ตัวเรียงกันสามตัวเลย ดูดิ เจ๋งเนาะ มาค่ะ ซองที่สี่เราจะได้อะไร อุ้ย พูดแกะผิด มา หนึ่ง สอง ปึ๊บ เฮ้ย แซนด์วิช เฮ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักมาก เป็นสามเหลี่ยม เออ น้องเขาหน้าตาปั่นทุกอันเลยอ่ะ ดูดิ หน้าตาอย่างปั่นป่วนเลยอ่ะ เออ ชอบว่ะ สองบาทสุดคุ้ม บีบเอาให้แบบ สนุกเลย สู้มือด้วยนะ ดูสิ อ่ะ ฟังเสียง อ้าว ไม่มีเสียงซะแล้ว โถ่ไอ้ลูก <laughs> ชอบ น่ารัก ซองที่สี่จบไป เราก็ยังไม่ได้น้อง เอ่อ ซูชิอยู่ดีนะคะ เฟรนช์ฟรายก็น่ารักนะ เอาจริง แกว่าเราจะเปิดได้ซ้ำบ้างปะ ก็น่าลุ้นเหมือนกัน มา ซองที่ห้าแล้ว เรามากันได้ครึ่งทางนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เอาเห็นแล้วว่าโธ่เห็นก่อน น้องพาย ยังไม่ซ้ำเลยห้าตัวตอนนี้ยังไม่ซ้ำนะทุกคนยังไม่ซ้ำ โอ้ยให้ดูรูปหน้าน้องฉันก่อน แกน้องคือปั่นทุกอันเลยอะน้องมีเขี้ยวตรงนี้ด้วยอะเห็นปะเออโคตรปั่นเลยแต่ละอันดูดิ อะไรอะห้าตัวไม่ซ้ำกันเลยนี่ เอาให้ดูตัวแรกก่อนหนึ่งเบอร์เกอร์ สอง สามคัพเค้กคัพเค้กคือนุ่มมากพูดเลยนุ่มมากๆสี่ แล้วก็ห้า ชอบเอาจริงถ้าตอนที่เปิดมาเนี่ยเราชอบแซนด์วิชที่สุดแล้วดูหน้าน้องดีตลกอ่ะ มาต่อไปซองที่หกกันจ้าหวังว่าเราจะได้น้องซูชินะคะเพราะเราอยากได้น้องมากเลย ฮึบฮึบมา เราจะไม่แอบดูก่อน อุ้ยเปิดด้านนี้ หนึ่ง สองฮึบ อะไรวะโอ้ยอันนี้น้องแป้งแตกมาเลยอะทุกคนดูดิ โธ่ลูกไม่เป็นไรนะมันอยู่กับพี่แจมนะ น้องเป็นคัพเค้กเหมือนกันนะคะแต่ว่าน้องแป้งแตก เอาอะไรมากอะน้องกับสองบาทอะน้องน่ารักนะขอเป่าแป้งก่อน เข้าปาก นี่โธ่ลูกจะบีบอย่างถนอมไม่บีบน้องดีกว่าปล่อยน้องเขาอยู่เฉยๆนะคะน้องเป็นแพนเค้ก โอ้โหถุงน้องคือ น่าสงสารมากลูกทำไมหนูผ่านศึกอะไรมาขนาดนี้เนี่ย มาต่อกันเลยดีกว่าจ้ากับตัวที่เจ็ดแล้วนะคะทุกคนตัวที่เจ็ด แหมแกะทางไหน เรายังไม่ได้ซูชิเลยอยากได้ซูชิมาก มานะคะ หนึ่งสองชวิง อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ไอติมเหรอ แล้วมีวาฟเฟิลอยู่ตรงกลาง เฮ้ยน้องคือตัวอะไรอ่ะอุ้ยบิด ชอบจังเลยแต่น้องคือตัวอะไรขอดูข้างหลังก่อนนะคะ อ๋อจริงด้วยน้องเขาเป็นไอติมนี่ เป็นน้องไอติมอยู่ไหนตัวนี้ ก็น่ารักนะแต่แค่แบบน้องอาจจะดูไม่ออกว่าน้องเป็นตัวอะไรแต่ก็น่ารักดี อืมเจ็ดตัวแล้วยังไม่ได้ซูชิเลยอยากได้ซูชิหรือเป็นไฟรายก็ได้ มาค่ะ ตัวที่ แปดใช่ตัวที่แปด หวังว่าเราจะได้น้องซูชิกันนะคะทุกคน หนึ่งสองสามชวิง เฮ้ยตัวอะไรวะ cinnamon roll เฮ้ย cinnamon roll ที่เหมือนแบบ น่ารักว่ะ <laughs> ชอบนะ เหมือนหอยทากเลยอะดูดิ ดูตาน้องนี่ โอ้ย มีตาสองข้างด้วย น่ารัก ตัวที่แปดของเรา นี่ เดี๋ยวเรามาชี้กันดีกว่า เราได้ตัวไหนบ้างแล้วนะคะ ไหนขอดูก่อนสิ ตัวที่ได้นี่เลย พายได้แล้ว นี่ แซนด์วิชได้แล้ว ไอ้นี่แพนเค้ก อีคัพเค้ก มัฟฟินได้แล้ว ไอ้นี่ได้แล้ว อันนี้ยังไม่ได้อะ อันนี้ได้แล้ว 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 ก็คือขาดตัวที่อยากได้ งงเด้อ มีอีกสามซองเลยยังมีโอกาสลุ้นกันค่ะ เอ้ย สองซองสิ ไม่ใช่สาม มา เดี๋ยวมาเปิดกันดีกว่า หนึ่ง สอง แกะไม่ออก <laughs> เปิดแล้ว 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 เฮ้ย มีคนแอบเห็นสีป่ะ หนึ่ง สอง ชวิง สามอ่ะ อืม สาม แล้วคือน้องแบบแป้งแบบไอ้ทะลักเหมือนกันสองตัว อุ้ยอะไรจิ้มออกมา แก น้องเขามีเข็มจิ้มออกมาจากข้างในดูดิ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เป็นเล็กๆเนี่ย แกตัวนี้อันตรายมาก ออกเลย เย้ ซ้ำ เรามาลุ้นกันที่ซองสุดท้ายนะคะ ว่าเราจะซ้ำกันหรือเปล่า เฮ้ย แต่ซื้อสิบซองมา ซ้ำแค่อันเดียวตอนนี้ยังโอเคอยู่นะ เราว่ามันโอเคอยู่ มา ซองสุดท้ายเรามาลุ้นกัน เราจะได้น้องซูชิหรือเปล่านะคะทุกคน อ้าว แกะไม่ แกะเฟลมาก เอาใหม่ พาม หนึ่ง สอง ชวิง เฮ้ย ไม่ซ้ำ แต่ไม่ได้ซูชิ ได้เป็นพุดดิ้ง พุดดิ้ง ดูสิ เป็นน้องพุดดิ้ง แลบลิ้นด้วย เด้ อุ๊ย เลิศอยู่นะ สิบซองซ้ำแค่ซองเดียว เฮ้ย เรามันคนมีดวงแล้วว่ะ ตอนแรกรู้สึกตัวเองไม่มีดวงดูหน้าน้อง ผ่านไปแล้ว สิบซองนะคะ มา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราได้อะไรไปบ้างตั้งแต่ซองแรกยันซองสุดท้ายนะคะ แต่แจมจะไม่เรียงเพราะแจมจำไม่ได้ว่าแจมเปิดซองไหนซองแรกซองสุดท้าย อันแรกเลย น้องเบอร์เกอร์ อันที่สอง ฮอทดอก <laughs> น่ารักเนาะ ดูสิ หน้าเขาปั่นทุกอันเลย อันที่สาม แซนด์วิช นี่มันเป็นตัวที่เราอยากได้นะ แต่เราอยากได้น้อยกว่าซูชิ เราอยากได้ซูชิ น่ารักเนาะ แหม ตัวที่สี่ กับตัวที่ห้า เอามาพร้อมกันเลยก็ได้มา ซ้ำ ตัวเนี้ยมีเข็มอะไรไม่รู้จิ้มออกมาด้วยโคตรเจ็บเลยตอนเปิด นี่แต่น้องเขาหน้าตาน่ารักนะดูสิ เป็นน้องคัพเค้กสีม่วง อ่ะ ตัวที่หกนะคะ เป็นพาย น่ารัก มีเขี้ยวด้วย อ่า อ่านี่ ตัวที่เจ็ดค่ะ เป็นมัฟฟินนะ อุ๊ย บีบนุ่มมาก อันนี้ชอบมากๆ บีบดี อืม มีความสุข อ่ะ ตัวที่แปดค่ะ เป็นไอติม ไอติมกะทิปะเนี่ย ไอติมกะทิแล้วมีวาฟเฟิลเหรอ <laughs> เนี่ยดูหน้าน้องเขาดิ <laughs> น่ารักเนาะ มาอันที่เก้านะคะ นี่เป็นนี่เลย น้องพุดดิ้ง พุดดิ้งสีเขียว พุดดิ้งสีเหลือง มีราดสีเขียว แลบลิ้นด้วย เหมือนไหม เหมือนไหม ไม่เหมือน โอเค
อ๋อ
มาตัวที่สิบ อันนี้เราก็ชอบนะ บีบดีดีเนี่ย น้องเป็น ชินนามอโร มีตาสองข้างด้วยดูสิ บ้า มีความสุขมากกับการบีบ ก็หมดแล้วนะคะ สิบ ชิ้นวันนี้ เขาบอกเลยว่าอันที่ชอบที่สุดต้องเป็นแซนด์วิชแน่นอน เพราะหน้าน้องแบบแหละ <laughs> ก็ทั้งหมด ยี่สิบ บาทนะคะทุกคน ทั้งหมด ยี่สิบ บาท มี สิบ ตัว ตกตัวละแค่ สอง บาทเท่านั้น โอ้โห คือตอนเห็นนี่แบบ ตอนแรกกะจะซื้อมา สอง ถุงแล้วเว้ย แต่กลัวมันซ้ำ ก็เลยแบบ เออ ถุงเดียวก็ได้ ยี่สิบ บาท ก็มาเปิดเล่นๆให้ทุกคนดูนะคะ แก้เบื่อ แก้เครียดกันนะ ก็หลุดธีมจากต้นไม้นิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่มารับดูรับชมช่อง jamzillaaa กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แจมเนี่ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้แจมมีกิจกรรมเล่นอยู่ค่ะในคลิป คิว แอนด์ เอ อันนี้นะคะว่า ถ้าสมมติเนี่ยเอ่อ follower ของเรา ไอ้ subscribe ของเราเนี่ยถึงพันซับเมื่อไหร่ เราจะแจกชุดปลูกแคคตัสนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ที่คลิปนะคะว่าทำไมถึงอยากเลี้ยงแคคตัสหรือทำไมถึงเลี้ยงแคคตัสกันนะคะ ก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะทุกคน ยังไงวันนี้ก็แจมขอตัวลาก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย